สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะที่กำลังเข้ามาเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะคะวันนี้วันพฤหัสที่ที่ สาม มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะถึงถึงคิววิชาภาษาอังกฤษแล้วนะคะครูจะพยายามพูดให้ช้านะคะค่ะวันนี้ก็วิชาภาษาอังกฤษนะคะมาพร้อมกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะในส่วนของหน้าที่ครูวันนี้ก็จะส่งคลิปวิดีโอนะคะวิชาภาษาอังกฤษป ห้า นะคะอ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะก็จะเข้าสู่ unit ที่หนึ่งนะคะเพราะว่าบทเรียนของเราก็จะเรียนตามหนังสือเลยนะคะตามตามเนื้อหาที่จะอยู่ในหนังสือของเรานะคะ unit ที่หนึ่งหรือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหน่วย at the weekend นะคะ at the weekend นะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะซึ่งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มันก็ต้องมีกิจกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นใช่ไหมคะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเราก็จะนำมาเป็นบทเรียนของเรานะคะเอาละค่ะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็จะชื่อเรื่องว่า How was your weekend นะคะนักเรียนจะสังเกตว่าลงท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะนั่นก็คือมันเป็นประโยคอะไรคะประโยคคำถามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วค่ะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวมาสู่สไลด์ที่สองนะคะสไลด์นี้นะคะเราก็จะพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ Unit หนึ่งนะคะ at the weekend นะคะก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองนะคะสุดสัปดาห์ก็คือ weekend นี่พูดถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์ก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเขาบอกว่า talking about activities in the past ก็คือ talking about เป็นการพูดถึง activities ก็คือกิจกรรมต่างๆเติม es เห็นไหมคะ activities ต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆ in the past in the past นี่ก็คือในรูปของอะไรคะผ่านมาแล้วเสร็จสิ้นไปแล้วเหตุการณ์มันอยู่ในอะไรแล้วอยู่ในอดีตใช่แล้วนะคะเก่งมากเลยนะคะครูเชื่อว่านักเรียนตอบครูนะคะต่อไปค่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเอ่อรู้และทำได้นะคะจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร vocabulary ตัวสีชมพูนะคะ vocabulary and grammar นักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์ละค่ะหนึ่งคำศัพท์ต้องรู้สอง grammar คืออะไรหลักภาษาโครงสร้างภาษานั่นเองนะคะอ่ะมาดูซินะคะประกอบไปด้วยอะไรเอ่ยข้อแรกนะคะ weekend activities ก็คือ activities แปลว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ weekend ก็คือสุดสัปดาห์กิจกรรมต่างๆที่เราสามารถทำในช่วงสุดสัปดาห์อะไรก็ได้นะคะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมในสุดสัปดาห์นั่นเองนะคะครูพูดเร็วไปหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเรียน grammar หรือโครงสร้างไวยากรณ์ทางภาษาเนี่ย เกี่ยวกับ past simple tense นะคะ และอันสุดท้าย ดับเบิลยู เอช questions นะคะ ก็คือคำถาม คำถามหรือคำที่ใช้ถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช ได้แก่อะไรอะไรบ้างนะคะ เช่น what where when who why อะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนในบทนี้นะคะ ถัดไปค่ะ สีชมพู หัวข้อสีชมพูที่ขึ้นมานะคะ functional languages นะคะ functional ก็คือเออการใช้ก็ได้หรือเป็นหน้าที่ก็ได้นะคะ การใช้ภาษาในในในบทที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราจะใช้เกี่ยวกับอะไร เขาบอกว่า asking and answering questions about your weekend ก็คือใช้เกี่ยวกับการถามตอบคำถามนะคะ ก็คือการถามตอบนี่แหละ เกี่ยวกับ your weekend ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนจะเอามาถามตอบกัน ให้อยู่ในรูปของอะไร เมื่อสักครู่ที่ครูบอกไปเป็น grammar เป็นไวยากรณ์หลักภาษาว่าจะเป็นช่วงอดีตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการตอบคำถามในในบทนี้นักเรียนก็จะก็จะได้พูดคุยหรือฝึกพูดเกี่ยวกับประโยคในรูปอดีตนะคะ ในรูปอดีตนะทำยังไงเนี่ยเราจะรู้นะคะนะคะในในบทนี้แหละนะคะอ่ะอันนี้ก็คือหนังสือที่นักเรียนจะใช้ในบทนี้เออในในปีการศึกษานี้นะคะ ก็มีอยู่ สอง เล่มนะคะ เล่มแรกสีชมพูเข้มเนี่ยค่ะ Smart English ห้า นี่นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย หนังสือเรียนของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเล่มเล่มสีอ่อนๆ ด้านข้างก็คือ Workbook นะคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เราก็จะอยู่กับ สอง เล่มนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเข้ามาในสู่สู่ในแบบฝึกหัดของเรานะคะในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ หรือว่ากลุ่มคำศัพท์นะคะ เราจะใช้คำศัพท์เหล่านี้ในการเรียนบทนี้นะคะคำศัพท์เราไม่เยอะค่ะ เป็นกลุ่มคำศัพท์จำนวน หก คำนะคะ หรือ หก กลุ่มคำนะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ นักเรียนฟังแล้วออกเสียงตามนะคะ เราจะฝึกไปตั้งแต่ขั้นนี้เลยค่ะ
Went shopping. Went shopping.
I went shopping. I went shopping.
Went to the temple. Went to the temple. I went to the temple. I went to the temple. I went to the temple.
Visited my grandparents. Visited my grandparents. I visited my grandparents. I visited my grandparents. Had piano lesson. Had piano lesson. I had a piano lesson. I had a piano lesson.
Watched a movie. Watched a movie. I watched a movie. I watched a movie. Played games online. Played games online. I played games online. I played games online. Vocabulary.
ค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนสังเกตคำศัพท์ที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ ว่าครูเน้นเพื่ออะไร ครูเน้นคำชนิดนี้คำชนิดนี้มันเป็นคำอะไรนะคะ แล้วก็มันมีหน้าที่อะไรนะคะ นักเรียนค่ะ ทบทวนนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ แล้วก็หาความหมายนะคะ เดี๋ยวจะมีคำสั่งนะคะ
Practice speaking.
ให้นักเรียนฝึกออกเสียงหกประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้องแล้วอัดวีดีโอการออกเสียงของตนเอง ส่งครูกนกพรคนละหนึ่งคลิป ส่งในเฟซบุ๊กกลุ่มชั้นป ห้า ภายในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะเด็กๆ
เห็นคำสั่งแล้วใช่ไหมคะ <laughs> นั่นแหละค่ะนักเรียนค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ชั่วโมงเดียวเนี่ยค่ะก็ให้นักเรียนฝึกนะคะ ฝึกจำฝึกสะกดคำศัพท์ หรือกลุ่มคำศัพท์ที่นักเรียนเห็นในคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปฝึก ออกเสียงนะคะ ออกเสียงประโยค ออกเสียงกลุ่มคำให้ถูกต้อง ให้คล้าย ให้เหมือนที่สุดนะคะ นักเรียนค่ะนะคะ วันนี้ครูขอแค่นักเรียนจำคำศัพท์ได้ หก คำและประโยค หก ประโยคนี้ให้ได้นะคะ รวมถึงความหมายภาษาไทยด้วยนะคะ ในเรื่องของความเข้าใจแล้วก็การที่เราจะเข้าไปในโครงสร้างประโยคชั่วโมงหน้า เดี๋ยวเราจะมามามาต่อกันนะคะ <laughs> ในเรื่องของ past simple tense นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียนรู้คำศัพท์ของเราก็ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะคะ ถ้านักเรียนจำได้แล้วก็ออกเสียงถูกแค่นี้ครูก็ดีใจแล้วค่ะ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ